อ่าตัวนี้เป็นจอ แบนโค้งสีขาวนะครับ อันนี้ แนะนำการประกอบฐานจอนะครับ ตัวนี้สีขาวครับสวยก็หาโฟมมาลองนิดนึงนะครับ กันข้างหน้าแต่ข้างหน้าเขามีฟิล์ม มีฟิล์มเหมือนคล้ายๆฟิล์มของโทรศัพท์ครับสามารถลอกได้นะครับกันริ้วรอย เรามาดูกันนะครับ ตัวขาตั้งก็จะมีสองชิ้นนะฮะ นะครับก็จะมี ชิ้นแกนตรงนี้ฮะนี่เป็นสแตนเลสนะครับ อ่า นะครับ แข็งแรงทนทานสวยงามครับ ประตูสีดำก็เป็นแบบสแตนเลสพ่นสีนะฮะสวย นะครับการประกอบก็คือสองชิ้นมันจะมีน็อตมาให้สองตัวนะครับ อ่าก็ตรงแรกก็คือใส่ฐานของมันนะครับตรงนี้ ตรงนี้ครับ ผมก็ถ่ายมือเดียวนะครับ เนี่ยครับประกบลงไปอย่างนี้ฮะ คือเราดูแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ เป็นมุมเดียวกันนะครับเอียงองศามันเท่ากัน ถ้าใส่ใส่ผิดมันก็จะไม่ตไม่ไม่ไม่เป็นเช่นนี้นะฮะ มันก็จะเอียงไม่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 เป็นเป็นรูป ฐานของมันอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ขันน็อตเอาน็อต น็อตใส่ตรงนี้ครับตรงตูดเนี่ยแล้วเอาขัน นะครับ ก็เสร็จแล้วเนี่ย ขันน็อตตรงนี้แล้วนะครับก็ประกบนะฮะตรงนี้ เห็นไหมฮะมันจะมี จะมีตุ่ม ประกบให้ตรงนะฮะ ปึ้งลงไป เสร็จแล้วก็เอาน็อตเนี่ยฮะ มาใส่ตรงนี้แล้วก็ขันขันพอตึงๆครับอย่าไปฝืนนะครับเดี๋ยวเกลียว หัวน็อตหรือตรงช่องหัวน็อตเนี่ยมันจะ มันจะนั่นได้มันจะโดนกิน หัวน็อต แล้วมันจะไขไม่ได้นะครับ อ่าอย่าฝืนๆอย่าตึงอย่าไปฝืนนะครับ พอตึงๆนะฮะแล้วก็ขันนี่ครับลักษณะของของจะเป็นเขาก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับพอเสร็จแล้ว อ่าแล้วก็สามารถปรับขึ้นลงขึ้นลงได้นะครับ ครับเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ สามารถปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ อ่า